สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญเข้ามาในไลฟ์สดของดิฉันได้เลยนะคะ วันนี้ดิฉันมีสินค้าจะมันขาย นั่นก็คือนี่ค่ะมัสคาร่าซื้อได้กดหน้าตะกร้าได้นะคะทุกคน เชิญเข้ามาค่ะเนี่ย
เฮ้ย ไลฟ์สดขายมัสคาร่านี่ ส่งให้ส้มๆดีกว่า
ค่าส่งกี่บาทค่ะ ค่าส่งฟรีนะคะ กดโค้ดได้นะคะ มีโค้ดนะคะ โค้ดสำหรับในการสั่งซื้อในไลฟ์สดนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เฮ้ย มีนานุชเกเชอะไรอย่างนี้ อ๋อ ไลฟ์สด
Aman, aman.
อ๋อ ฮัลโหลค่ะ
ครับ มีพัสดุมาส่งครับ ครับ
สแกนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ๊ย มาแล้วรอตั้งนาน ดี แกะยังไงเนี่ย อุ๊ย ปังมาก โห เลิศ สวยมาก อุ๊ย ทำไมรู้สึกคันจัง เฮ้ย เป็นเพราะมัสคาร่านี้แน่เลย ฉันไม่ใช้แล้ว ต้องไปหาหมอแล้ว
เชิญหมายเลขศูนย์เจ็ดนางสาวส้มส้มเชิญห้องตรวจหมายเลขหนึ่งได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ คือหนูมีอาการระคายเคืองบวมแดงค่ะ
แล้วคนไข้ไปทำอะไรมาคะ
หนูใช้มัสคาร่าค่ะ แล้วก็เกิดการระคายเคืองค่ะ
จากที่หมอดูแล้วคนไข้แพ้สารบางอย่างในมัสคาร่านะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วคนไข้คิดยังไงถึงได้สั่งมัสคาร่าตัวนี้คะ
คืออย่างนี้ค่ะหมอ มีนานุช
ว่ายังไง
ฉันอยากได้มัสคาร่าราคาถูกๆ คุณภาพดีสักแท่งสิ เพราะอันเก่าฉันหมดแล้ว
ได้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอเลยจ้า
แบบนี้อันตรายมากเลยนะคะ คุณควรศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อน อย่างแรกเลย หนึ่ง ดูความน่าเชื่อถือของร้าน เช่น ผู้ติดตาม รีวิว ยอดการสั่งซื้อ ยอดขาย สอง ถ้าไม่แน่ใจหรือว่าสงสัย หมายเลขอย.นี้เป็นหมายเลขอย.ที่อยู่บนผลิตภัณฑ์จริงไหม ก็สามารถตรวจสอบได้จากช่องทางการติดต่อดังนี้ หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม โทรหาสายด่วน หนึ่งห้าห้าหก เพื่อความแน่ใจและความปลอดภัยต่อตัวเราเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Kan ku arungi tujuh laut samudra, kan ku daki pegunungan Himalaya. Apapun kan ku lakukan untuk dirimu sayang.